การทำงานเป็นกลุ่ม การยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การมีจิตใจที่รู้จักเสียสละ ตลอดจนการมีจิตสาธารณะ มีความสำคัญในการส่งเสริม และเสริมสร้างให้ผู้มีสมรรถภาพดังกล่าว สามารถปรับตัวเข้ากับผู้อื่นได้ รวมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความสุข โรงเรียนดรุณพัฒนา ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่ง ในการเตรียมความพร้อมให้กับผู้เรียน ในการที่จะเติบโต เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต ได้เล็งเห็นความสำคัญดังกล่าว จึงได้ดำเนินกิจกรรมภายใน ภายใต้ชื่อ กิจกรรมกลุ่ม พี่แก้ว น้องขวัญ โดยลักษณะการดำเนินงานของกิจกรรมพี่แก้วน้องขวัญ จะเป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นการปฏิสัมพันธ์ การให้ความร่วมมือกัน และช่วยเหลือกันระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้อง โดยไม่มีการแบ่งแยกว่านักเรียนอยู่ชั้นอะไร การแบ่งกลุ่มจะแบ่งกลุ่มแบบคละชั้น จำนวนทั้งหมด 20 กลุ่ม และตั้งชื่อกลุ่ม ตามตัวอักษรภาษาอังกฤษ A ถึง T แต่ละกลุ่มจะมีคุณครูที่ปรึกษา คอยให้คำแนะนำและดูแล มีการตั้งหัวหน้าและรองหัวหน้าตามระบบอาวุโส สมาชิกภายในกลุ่มต้องทำความรู้จักกัน และคอยดูแลซึ่งกันและกันไปตลอดจนจบการศึกษา และทุกๆวัน โรงเรียนจะกำหนดงานพิเศษให้แต่ละกลุ่ม ได้หมุนเวียนการรับผิดชอบและทำงานร่วมกัน โดยงานพิเศษดังกล่าวมีทั้งหมด 5 งาน ได้แก่ 1. งานนำกิจกรรมหน้าเสาธงประจำวัน เช่น การเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา การนำสวดมนต์และแผ่เมตตา การท่องสูตรคูณ การนำท่องบทกลอนเด็กดีศรีดรุณ บทกลอนลอลิงพายเรือ และบทกลอนสุขบัญญัติแห่งชาติ 2. งานบริการส่งนมโรงเรียนตามห้องเรียนต่างๆ ซึ่งสมาชิกในกลุ่มจะต้องช่วยกันนับจำนวนถุงนมและหลอด นำใส่ถังนมตามจำนวนนักเรียนในแต่ละห้อง หลังจากนั้นจึงแยกย้ายกัน ส่งถังนมไปตามห้องต่างๆ ทุกห้อง เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้ดื่มนมพร้อมกันก่อนเรียนภาคเช้า 3. งานดูแลสวนผักตามโครงการสวนผักปลูกรัก โดยหน้าที่นี้ นักเรียนในกลุ่มที่ได้รับมอบหมาย จะต้องมารดน้ำพรวนดินและกำจัดวัชพืช ให้กับพืชที่ปลูกไว้ในสวนผักปลูกรักหลังโรงเรียน ทั้งในช่วงเช้าในขณะที่นักเรียนกลุ่มอื่นๆกำลังทำกิจกรรมหน้าเสาธง และในช่วงพักกลางวัน ตลอดจนการช่วยกันดูแลความสะอาด และความเรียบร้อยของสวนผักปลูกรัก 4. งานดูแลความสะอาดเรียบร้อยภายในบริเวณโรงเรียน โดยสมาชิกกลุ่มที่ได้รับมอบหมาย จะต้องเดินสำรวจความเรียบร้อย และความสะอาดตามบริเวณต่างๆ เช่น ตามบริเวณม้านั่ง บริเวณกลางสนาม บริเวณหลังโรงเรียน ทั้งในช่วงเช้าและช่วงพักกลางวัน เพื่อดูแลทั้งเรื่องความสะอาด และความปลอดภัยให้เพื่อนๆ และน้องๆในโรงเรียน และ 5. งานล้างจาน โดยสมาชิกกลุ่มที่ได้รับมอบหมาย จะต้องช่วยกันล้างทำความสะอาดภาชนะ และอุปกรณ์การรับประทานอาหารกลางวัน เช่น ถาดหลุม จาน ชาม ช้อน ส้อม ของเพื่อนๆ หลังจากการรับประทานอาหารกลางวันเสร็จสิ้น โรงเรียนมีจุดเน้นในการทำงานพิเศษทั้ง 5 คือ ให้สมาชิกในกลุ่มได้มีโอกาสเรียนรู้การทำงานเป็นกลุ่ม การรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การเสียสละ และการมีจิตสาธารณะ สมรรถนะดังกล่าวจะค่อยๆเกิดขึ้นกับนักเรียน ผ่านการทำงานจริง และในสถานการณ์จริง โดยที่การปฏิบัติงานทั้งหมด จะถูกตรวจสอบการทำงาน โดยสภานักเรียนอีกทอดหนึ่ง จากการดำเนินงานดังกล่าว ส่งผลให้นักเรียนของเรา พร้อมที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ที่เพียบพร้อม ด้วยความรู้และคุณธรรม ในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น ที่สำคัญ กิจกรรมกลุ่มพี่แก้วน้องขวัญของเรา ยังมีส่วนสร้างความรัก และความกลมเกลียวในหมู่พี่น้องชาวดรุณพัฒนา จนหลายฝ่ายให้คำจำกัดความว่า กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่สอนให้เด็กทำงานเป็นทีม และที่สำคัญ ยังสอนให้พี่รักน้อง และน้องก็รักพี่